Hola สวัสดีค่ะทุกคน
Hola.
อย่างที่ทุกคนเห็นปกคลิปไปนะคะ วันนี้เรากับพี่เป้จะมารีวิวนะคะ จะมารีวิวกล้องนี่นะคะ DJI Osmo Pocket สาม นะคะ ตัวนี้นั่นเองตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็เราได้มาเมื่อช่วงต้นปีนะคะ เป็นเป็นช่วงต้นปีวันที่ หก มกรานะคะ เป็นวันสามกษัตริย์นะคะ เราก็เขียนจดหมายไปเหมือนทุกปีเนาะว่า ปีนี้เราอยากจะได้ของขวัญก็คือกล้องเนี่ยนะคะ DJI Osmo Pocket สาม และไม่น่าเชื่อนะคะว่าสามกษัตริย์ให้ของขวัญเราจริงๆค่ะ คือที่ไทยเนี่ยที่เรารู้ราคามามันประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเนอะแล้วก็จะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็แอบไปส่องราคาที่สเปนมาแล้วนะคะ ก็คือโหแพงมากทุกคนประมาณ หกร้อย กว่ายูโร ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณอ่าสองหมื่นห้าพัน บาท เอาตีเป็นเลขกลมๆเลยนะ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมันแพงมากๆ แล้วไม่มีส่วนลดใดๆด้วยนะคะ ของเราจะเป็นอ่า Creator Combo นะคะ ก็จะได้กล่องมาด้วย แล้วก็ได้กระเป๋าอะไรมาเสร็จสรรพเนาะ ก็อุปกรณ์ข้างในก็จะมีครบตามทุกอย่างที่เอ่อที่ที่เห็นเห็นกันเนาะ เราจะไม่รีวิวนะว่าเราได้ของอะไรบ้างก็อย่างที่ทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะคงเคยเห็น แต่ละช่องแต่อะไรเขารีวิวไปเยอะแล้วเนาะเราก็จะไม่พูดรายละเอียด เราไม่เคยใช้กล้อง DJI นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรก ก่อนหน้านั้นเราเคยใช้ GoPro นะคะ เป็นกล้อง Camera Action แต่ว่าปัญหาของ GoPro ที่เราเคยใช้นะก็คือหนึ่ง GoPro เนี่ยจะร้อนมากแบตจะร้อนไวมากๆ ร้อนจนเหมือนแบบจะระเบิด จนเราไม่กล้าที่จะใส่แบตเข้าไปในกล้อง GoPro นะคะ เราจะใช้แบบเสียบ เขาเรียกแบตสำรองเอานะคะ ปัญหาข้อที่สองของ GoPro นะคะ ที่เราไม่ใช้ก็คือถ่ายในที่มืดไม่สวยเลยทุกคน ถ่ายแบบว่าออกมามืดแล้วก็ภาพไม่คมไม่ชัดคือไม่สวยยังไงก็ไม่สวย อย่างที่สามก็คือเวลาถือไปถ่ายที่ไหนเนี่ยทุกคนจะมองแล้วก็ที่สเปนเนี่ยหลายๆร้านเขาจะไม่ให้ถ่ายนะคะ ถ้าเห็นถือกล้องไปเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายเลยทันทีนะคะ ดังนั้นเราก็เลยตัดใจไม่ใช้ GoPro นะคะ หลังๆที่เห็นคลิปเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ เราจะใช้มือถือถ่ายนะคะ มือถือ Samsung Flip ซึ่งกำลังถ่ายอยู่ณตอนนี้นะคะ อันนี้คือมือถือ Samsung Flip ซึ่งเราก็จะใช้ตัวนี้ถ่าย เราก็ถามว่าสะดวกสบายไหมโอเคไหมก็คือ Samsung Flip มันก็ถ่ายสวยนะคะ ถ่ายดีแล้วก็เวลาเราไปร้านไหนเนี่ยเราก็จะทำแบบถ่ายก็ไม่มีใครสนใจมากนะคะ เพราะว่าเขาจะคิดว่าเหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่จะมาถ่ายนู่นนี่นั่นนะเขาก็จะไม่สนใจไม่ว่านะคะ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากใช้ก็คือพอใช้ถ่ายแล้วเนี่ยแบตมันหมดไวมากทุกคนก็อย่างที่รู้ว่า Samsung Flip สามเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบตหมดไวมากๆนะคะ ขนาดเราต่อ power bank แล้วนะมันก็ยังหมดไวเราก็เลย อยากจะมองหากล้องตัวใหม่พูดตรงๆเราก็เลยอยากจะได้กล้องตัวใหม่แล้วบังเอิญว่า มารู้ว่ามันมี DJI Osmo Pocket สาม แล้วพอเราศึกษารายละเอียดแล้วทุกอย่างแล้ว เฮ้ย มันดีงามมากๆเลยก็คือเขาบอกว่าเป็นกล้องตัวนี้คือตัวเดียวจบจริงๆนะคะทุกคนจบแบบว่ามีทั้งแบบถ่ายได้ที่มืดดี การสั่นดีเพราะเป็น gimbal นะคะ เดินถ่ายแล้วมันก็จะไม่เป็นจุดสนใจมากมายนะคะ และอย่างที่เขาบอกว่าแบตเขาไม่ได้ร้อนมากมายนะ ก็คือจะร้อนอุ่นๆนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีแบตเตอรี่สำรองมีอะไรให้เสร็จสรรพนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยมันดีงามขนาดนี้เราก็เลยอยากได้นะคะ เราก็จะไปรีวิวกล้องตัวนี้ในสถานการณ์จริง ซึ่งจะมีทั้งสถานการณ์เราจะลองทดสอบแบบทั้งแบบมีแสงธรรมดา แล้วก็รวมถึงไปถ่ายตอนกลางคืนด้วยเพราะเราอยากรู้ว่าเวลาถ่ายกลางคืนแล้วแสงมันโอเคไหมดีไหมพูดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ไปรีวิวกันเลยค่ะ มาทุกคนตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะจ๊ะ เรามาทดสอบในช่วงที่เป็นกลางวันกันนะคะ คือเราคิดว่าเรามันจะมีแดดไง แต่มันไม่มีแดดนะทุกคน ก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมาดริดเนี่ยฝนตกทุกวันเลย วันนี้ก็เลยจะแบบครึ้มๆหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ไม่มีฝนนะ แต่ว่ามันก็จะครึ้มๆเห็นไหม เห็นบรรยากาศไหม ครึ้มไปหมดเลย แล้วก็ผู้คนก็ล้านแปดมากๆเลย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในโหมดวิดีโอธรรมดาไม่ได้ปรับอะไรนะคะ ก็เป็นโปรนะคะ ธรรมดาแล้วก็ใช้ไมค์ ไมค์แบบไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะ ก็คือเป็นไมค์ปกติเลย ก็เอามาทดสอบให้ดูนะคะว่าปกติแล้วเวลาเราถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอของเราเนี่ย เราก็จะ vlog อย่างนี้นะคะ เดินไปพูดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ ก็ทุกคนจะได้เห็นสถานการณ์จริงว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ นี่มีการแสดงด้วยนะทุกคน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ปัวร์ตาเดลโซนนะจ๊ะ ซึ่งเป็นแหล่งนี่สัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะ คนล้านแปดมาก ปัวร์ตาเดลโซนเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ใครไปใครมาเนี่ยจะต้องมานัดมาพบเจอกันที่นี่ แล้วก็ทุกคนเห็นไหมคะว่าคนเยอะล้านแปดขนาดไหนที่นี่ แล้วก็ตอนที่เราถือเนี่ย พูดเลยนะว่าน้ำหนักเบา เบามากนะจ๊ะทุกคน เดินถือสบายๆเลย ให้ดูบรรยากาศเมืองมาดริดในช่วงวันเสาร์นะคะ วันนี้คือวันเสาร์เป็นวันหยุดนะจ๊ะ ทุกคนจะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยว แล้วก็มีผู้คนเยอะแยะขนาดไหน ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะจ๊ะ คนสเปนเองก็ก็มีบ้าง คนมาดริดก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาออกมาเดินมาเที่ยวกันแถวๆนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดกึ่งกลาง จุดศูนย์กลางของเมืองมาดริดนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมา ตอนนี้เราจะพาทุกคนเดินไปที่พลาซ่ามายอนะจ๊ะ ซึ่งเป็น อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองมาดริดที่ขึ้นชื่อนะคะ ใครมาเมืองมาดริดก็จะต้องไปเที่ยวที่พลาซ่ามายอ นอกจากปัว ปัวตาเดลโซลาก็จะมีพลาซ่ามายอเนี่ยค่ะ สามารถเดินไปใกล้ๆกันได้ แล้วตอนนี้เรามาถึงพลาซ่ามายอแล้วทุกคนไปไปดูกัน
Todavía no han quitado el árbol.
อ่า ใช่ อันนี้คือพลาซ่ามายอนะคะ หรือจัตุรัสกลางเมืองนะคะ พูดง่ายๆคือเป็นลานคนเมืองนั่นแหละ ที่เขาจะมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆ ก็จะมาจัดกันที่นี่นะ โดยเฉพาะตลาดคริสต์มาส ตลาดคริสต์มาสก็จัดที่นี่นะคะ เห็นไหมยังมีต้นคริสต์มาสอยู่เลย ปกติเขาจะต้องเอาต้นคริสต์มาสออกแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มันเลยช่วงเทศกาลมาแล้ว แต่ว่าเขายังไม่เอาออกนะ นี่ เราให้ดูบรรยากาศ แล้วก็เป็นการทดสอบกล้องไปในตัวเนาะว่าถ่ายทำออกมาแล้วดีแค่ไหน บรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจ๊ะ พูดเลย
ลิงดำใหญ่
อ่าลิงดำใหญ่ไหนลิงดำใหญ่อ๋ออยู่นั่น เห็นไหมลิงดำใหญ่ ไหนดูซิ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบต่อนะคะ ในช่วงกลางคืนนะคะ เอา ดี เจ ไอ Pocket สาม เนี่ยไปทดสอบถ่ายเดินตามถนนแกรนเบียนะคะ ในช่วงกลางคืนแล้วก็เข้าไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่นั่นด้วย จะดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในภาคกลางคืนเลยค่ะมาทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมากินเรียบร้อยแล้วนะคะ มากินที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรร้านกาแฟเนาะแล้วก็นี่เราติดไมค์นะ นี่ลองใช้ไมค์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราใช้โหมด low light นะคะ เพราะว่าที่เรานั่งอ่ะก็คือมันมีแสงมานิดนึงนะ แต่ว่าตรงมุมเนี้ยคือมืดมืดสนิทนะคะ ก็จะให้ดูว่าเอ้ยโหมด low light เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วออกมาสว่างไหม แต่เท่าที่ดูในจอตอนนี้นะคะ เราว่าก็สว่างดีอยู่นะเออ ก็คือหน้าหน้าเนอร์แล้วก็สว่างดีนะ พี่เป้ can see your face very well
No.
<laughs> พี่เป้ต้องใส่แว่น
Ahora sí.
<laughs> นี่วันนี้เราสั่ง อันนี้ของพี่เป้ นี่ทุกคนเห็นไหม ของพี่เป้เป็นเค้ก แครอท ของเราเป็นมัฟฟินแครอทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะจ๊ะทุกคนทดสอบให้ดูแล้วนะว่าการโฟกัสของมันเนี่ย ถ้ายื่นไปสินค้าไปหรือยื่นอะไรไปใกล้ๆกล้องจะจับโฟกัสตัวนั้นก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ได้ยื่นไปมันก็จะจับหน้าเราสองคนปกตินะ นี่ ดีงามมากเลยทุกคน เราชอบมากเลย <laughs> อ่ะ
Sí.
โอเค เล่นพอละ พี่เป้บอกให้กินมากินกันนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูไมค์นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกไปทดสอบ อ่า การใช้ไมค์แบบตัดเสียงของเขานะคะ คือถ้าเกิดทุกคนเห็นไหมนี่สถานะมันจะเป็นไฟสีฟ้าๆ อันนี้คือเปิดใช้โหมดปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดเรากดครั้งหนึ่งนะคะ ที่ปุ่มเปิดปิดครั้งหนึ่ง มันจะเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆ อันนี้คือการตัดเสียงแล้วนะคะ อันนี้คือใช้แบบตัดเสียง ส่วนอันนี้เป็นสีฟ้าแล้ว อันนี้คือไม่ตัดเสียงนะคะ เป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวไปตรงถนนเนี่ยจะได้จะได้ยินชัดเจนเลย เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันต่อเลยค่ะ
Oh, ponte la capucha.
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราใช้โหมด อ่า วิดีโอธรรมดานะคะ แล้วก็ตอนนี้คือลมพัดเย็นหนาวมากๆ <laughs> ตอนนี้คือลมพัดเย็นมากๆเลย เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เสียงชัดไหม ไมโครโฟนก็เป็นแบบไม่ได้ตัดเสียงนะ ก็เดี๋ยวเราเราเหน็บไมโครโฟนไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดโหมด นี่นะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดแบบตัดเสียงนะทุกคน เพราะมันอยู่บนถนนเนาะ แล้วก็เมื่อกี้มันมีเสียงกลองเสียงอะไรเงี้ย ชัด ชัดมาก มา อ่ะ ตอนนี้เราเปิดโหมดตัดเสียงเรียบร้อยแล้วนะ เป็นสีเอ่อเหลืองๆเขียวๆ เป็นยังไงบ้างเสียงตอนนี้ ชัดไหม เราขอจับไมโครโฟนแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่มีที่เหน็บ เราไม่ได้เอาแม่เหล็กมา คือออกมาลองแบบว่าครั้งแรก
Cuidado el semáforo.
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โหมดตัดเสียงรบกวน มันตัดเสียงดีไหม ดีกว่าตอนแรกหรือเปล่า ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ถนนแกรนเบียนะทุกคน ทุกคนดูร้านนี้ ลดราคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านเปิดใหม่เพิ่งเปิดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว อันนี้คือเราเข้ามาในร้านลองให้ดูสดๆเลยนะทุกคน ไม่มี plan อะไรทั้งนั้น เพื่อที่จะมาลอง ดี เจ ไอ ให้ทุกคนได้เห็นนะว่า เอ่อ เอ่อ ประสิทธิภาพของมันเป็นยังไง ตอนนี้ที่ร้านเปิดเพลงเสียงดังนะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหม เราใช้โหมดตัดเสียงรบกวนแล้วนะคะ ดูพี่เป้เลือกใหญ่เลย คือในร้านเนี่ยเปิดเสียงดังนะทุกคน เปิดเพลงเสียงดัง เราขอย้ำนะ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ไมค์มันตัดเสียงดีแค่ไหน ก็มาทดสอบให้ดู น่ารักครอบครัวแมว
¿Te gusta?
สรุปพี่เป้เอาตัวนี้นะจ๊ะ ครอบครัวแมว
Chao, meu.
ชอบแมว น่ารักดีน่ารักดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ มาก
<laughs> มาก
Now มาก
ไปไปจ่ายตังค์มาเราซื้อของเสร็จแล้วพี่เป้ได้ของเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนโหมดนะคะ มาใช้ low light อีกรอบนะคะ เพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบนถนนตอนนี้ก็คือแสงก็จะมืดลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะทดสอบให้ดูด้วยว่าโหมด low light ข้างนอกเนี่ยเป็นยังไง ชัดแจ๋วดีไหม เราพามาอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นศูนย์กลางของเอ่อของผู้คนที่จะมาพบเจอกันนะคะ ก็คือพลาซ่าเดกายาวเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนั้นนะคะ ว่ามีอะไรให้เราได้ถ่ายบ้างจ้า นี่นะคะพลาซ่าเดกายาวนะทุกคน ตอนนี้ใช้โหมด low light แล้วก็ไมโครโฟนเป็นแบบตัดเสียงรบกวนนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่นะทุกคน ก็จะให้ดูระบบไปด้วยว่า เดินแล้วมันสั่นมากน้อยขนาดไหน gimbal ใช้ดีขนาดไหน นี่ ทุกคนเห็นข้างหน้าไหม อันนี้คือยิ่งใหญ่อลังการมากให้สังเกตนะคะ อันนี้คือของใหม่นะทุกคน ดูทุกคนยิ่งใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบระบบซูมของเขานะคะ ซูมได้ สี่ เอ็กซ์ นะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะ นี่เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะซูมหน้าเข้าไปนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือตั้งแบบว่าระระดับหนึ่งนะคะ ซูมแบบนุ่มสุดนะคะ ไม่กระชาก ประมาณนี้เนาะ ระบบซูมเขา แล้วก็ซูมออกก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ อ่า นี่คือระบบซูมของเขานะจ๊ะทุกคน ซูมนุ่มไหม ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ จะเป็นตุ๊กตาที่เมื่อสมัยย้อนไปอดีตประมาณปี หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้ แทบจะทุกบ้านนะคะ จะต้องมีตุ๊กตาตัวนี้นะคะ ตั้งไว้บนทีวีนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ เขาก็เอามาตั้งโชว์นะคะ ให้มาดูนะคะว่าอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนตุ๊กตาที่จะต้องมีทุกบ้านประดับอยู่บนทีวีนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ อันนี้คือการทดสอบโหมด Low Light นะคะ คือที่นี่จะค่อนข้างมืดนิดนึง ถ้าเกิดสังเกตจากท้องฟ้านะ คือมืดนะคะทุกคน คือมีไฟเหมือนกันค่ะ แต่ไฟ ไฟน้อยมากๆ ไฟสลัวๆ แล้วก็ตอนนี้เป็นการใช้ไมค์ built-in นะคะ ไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ เสียงชัดดีไหม แล้วก็ อ่า การใช้โหมด Low Light ที่แสงน้อยมากๆเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ทุกคนยังเห็นหน้าเราอยู่ใช่ไหม แล้วตอนนี้เราไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะคะ เป็น built-in ตรงนี้คือมืดสนิททุกคน ก็จะเห็นแต่แสงไฟที่อยู่ไกลๆนะคะ แต่จริงๆแล้วคือมืดจริงๆทุกคน ทุกคนดูจากจอมือถือนะ เห็นไหม มืดไหม จริงๆ คือในจอมือถือที่นี่เราใช้มือถือนะคะ จริงๆ มันมืดกว่านี้นะ แต่ว่าเอ่อกล้องมันปรับให้เห็น เดี๋ยวเราจะถือควบคู่ไปด้วยกันละกัน และเดี๋ยวเราจะลงควบคู่กันไปเลยนะ เดินควบคู่ไปด้วยกันเลย ทุกคนจะเห็นไหมคะว่ามันมืดจริงๆ ถ้าดูจากในส่วนที่เป็นมือถือเห็นไหมคะ มืดสนิท อันนี้คือแสงแสงจริงๆนะคะ ในมือถือคือมืดจริงๆ แต่ส่วนกล้อง ดี เจ ไอ ทุกคนเห็นไหมคะ มุมเดียวกันถ่ายพร้อมกันเนี่ย แต่ ดี เจ ไอ สามารถที่จะมองเห็นส่วนต่างๆ รายละเอียดได้ว่าเป็นต้นไม้เป็นอะไรเนาะ แต่ว่าในขณะที่มือถือนี่คือมืดมากเลยทุกคน นี่คือถ่ายมุมเดียวกันถ่ายพร้อมกันเลยนะคะ นี่ เนี่ย อันนี้คือมุมเดียวกันเลยเดินไปพร้อมกันเนี่ย
Cuidado con los charcos.
อือฮึ โอเค แล้วก็เดี๋ยวดูหน้าเรานะ ให้ดูเลย อันนี้คือกล้องถ่ายพร้อมกันนะทุกคน อันนึงเป็น อ่า ด้านนึงเป็นมือถือนะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ อ่า ส่วนด้านหนึ่งก็จะเป็นกล้องจาก ดี เจ ไอ เห็นความแตกต่างไหม เห็นพี่เป้ไหม พี่เป้ <laughs> พี่เป้ต้องโบกมือเห็นไหม ในขณะที่ ดี เจ ไอ นี่คือชัดแจ๋วเลยทุกคน เห็นไหม อันนี้คือความแตกต่างที่เห็นชัดๆมากๆเลย แล้วก็ปลื้มมากๆเลยนะคะ ในการทดสอบโหมด Low Light ในวันนี้ แล้วก็ใช้ไมค์แบบ built-in นะ ไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะคะทุกคน
In Samsung Pipe con Dam.
<laughs> พี่เป้บอกว่าใน ใน ในกล้องมือถือ Samsung พี่เป้เป็นคนดำ <laughs> แต่ ดี เจ ไอ no
Normal.
normal <laughs> ใช่ พี่เป้บอกว่าใน ใน ในมือถือพี่เป้เป็นคนดำนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้อง ดี เจ ไอ คือเป็นคนปกติเลยนะคะทุกคน นี่ไงคะ การทดสอบให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าประสิทธิภาพของกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นะคะ ในการถ่ายในที่มืดใช้โหมด Low Light เนี่ย มันดีงามจริงๆค่ะทุกคน อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะ ในสถานการณ์จริงทั้งตอนแบบว่าแสงธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นตอนกลางคืนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ DJI Osmo Pocket สาม นะคะสำหรับความรู้สึกเรานะ อันนี้พูดถึงความรู้สึกนะ เราว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าขนาดเนี่ย มันก็ประมาณอย่างนี้ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือเราต่อ เราต่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวต่อให้มันยาวเฉยๆอ่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาเดินถ่ายเนี่ย มันก็จะนุ่มๆเนาะ มันก็จะไม่เชคมาก ไม่สั่นมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ่ายตอนกลางคืนในแสงที่มืดหรืออะไรมืดนิดนึง มีแสงนิดนึงนะคะ ก็ออกมาดูโอเค ก็คือมันเป็นสถานการณ์จริงๆเลยนะ ที่เวลาเราไปถ่าย vlog มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็เราถือว่าประทับใจ แล้วก็คิดว่ามันโอเคนะ พี่เต้คิดว่าไง
Sí, me gusta.
อ่าพี่เป้ก็บอกว่าชอบเหมือนกันนะคือภาพออกมาสวยงามนะคะ แล้วบอกก่อนเลยนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราใช้เอ่อโหมด Pro นะคะ ไม่ค่อยปรับอะไรมากมายนะมันมีโหมด beauty ด้วยทุกคน ก็คือทำให้หน้าใสหน้าสวยนะคะ คือเราต้องใช้คู่กับแอปพลิเคชันของ DJI สำหรับความคิดเห็นเราคือเราชอบนะคะ แล้วเราก็คิดว่ามันเหมาะกับมือใหม่นะคะ โดยเฉพาะเราไม่เคยใช้ DJI Osmo Pocket สาม มาก่อน แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบใช้ gimbal เคยใช้ gimbal แล้วมันรู้สึกมันหัวมันโยกไปโยกมาไม่ถนัด แต่สำหรับตัวนี้นะคะ บังคับง่ายมากๆเลยทุกคนมือใหม่ทุกคนใช้ได้เราใช้ได้ทุกคนก็ต้องใช้ได้เหมือนกันค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาย vlog เหมือนเรานะคะ เราว่าเหมาะมากๆนะคะแล้วเราขอ recommend นะคะ ให้ไปซื้อใช้กันค่ะ ก็วันนี้นะคะเรากับพี่เต้ก็รีวิวครบจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปทุกคนจะได้เห็นคลิปของเราเนี่ยโดยการใช้กล้อง DJI ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.